สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวยครับ มื้อนี้สพารวยพาพี่พาน้องไปพบกับอ.สายเขมรครับซึ่งมื้อนี้อ.สายเขมรเพิ่นมาที่ร้านถ้ำปูนาคครับ มาทำพิธีร่วมกันกับปูนาคครับ มื้อนี้อ.สายเขมรเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้โค้งสุดท้ายครับของอ.สายเขมรครับเน้นให้สุดๆครับ
อย่างคุณเจ
ยะถายะตินังวะติตังวะตุติยังกัมมะยะติติยะอัตปะทังโยโนติยังกัจมานะอัปปะติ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 อินมะยะตะปะปะลุติตินังอาโปเตโยโคนะมะมะอันติติยังปะตาปังบะดังไวเจตังปะ
อาจารย์มา
ก็ได้เพราะว่าตอนพระมายกมาจำ
ดังมะตะเตนัมมะตะตานัมมะนะนินัมมะตะตุตินัมมะมะอันติยุตินังละอันตุปะปะตา
ไม่ให้
จัตตาเอตาทังจัตตาปุปะปังนา นาวะอันติปิตังยาปุปะปะปิตังรัตตะ
แม่
มันลอยมันอะไรเจ้า
กลับเลยบ่
แม่
มันไม่ลอย โอ้ยมันลอย
เน้นย่านเน้นเสียบ่
เนี่ยเอาไปไหน
พระอาจารย์ นำมันน่ะ อาจารย์
ครับ
นะมันเตเตตันเดเยตังปัญจอินินวติขังยตะอภิดาติขังยตมาอิปิโตนวตันตายิอิปิตังวัตุตตังวติอิมิหังนังวะอปตาเย
สอพระรวยสอพระโศก
ปานิกาเยเอตังยตามงกุปาเยหินวะอุปังกาลาเจอินติปตตะอุปปัจจติหนังกุอุตินัง
อาจารย์บอกอาจารย์เดี๋ยว
นี่เราไว้ให้เราเป็นอะไร
ยตปะจะ มันิกะตะเรตันตยีนังวะกุปาเยโนมัตุเทยะตังวะอปาดารัตนังกโลเตตังตตายีนา ยาติอันติปตาหินังกาปุกมานานาปุกายตปเตอินติปตังยวัตบะเมอิสุขายโนมานะ ยามบูจิงโทอันดิตานังกูกังกูไก่จิงกังปันทุยะนินังบังบูอันติปะขังกาลบังถึงใจเปิดจัตตะอินิงมาดงสุมตังมามาดงเสตังกุไก่เนอันนา พุทธาโยทุปาตาภูโทตันตาวานะโมจันทามุโมนันเนนังนุกะปะทาเยอิเนวสังกุภามาอิติปิโตกุจาเย นะตุอัมปัญจสาติปินโตตุตะปัญจติกุยุใจจังสุงปุงกังจาจีอิโนโนตังกุกะปุจดังวะหิเนอิจักมาโน
ลงลง
อุพันเตติสังกาอุจิกาอุกากีกากุยปังคือกาจีตังจู กูกังใจอย่างทางตังจีอูกูกูกาสะจันโทเยวะจันโทตุโทตันนิเนจะนังมังกูอปลังกูเท นะเมติสังกะโสนะมาอภูปเตอินจวากุกัสสะนิมงวะปะเหเมกะปะตุอนามาตาวิจา มาเมจันคันโตเทนังสุอตังบังคาเดอิมิโตปุปปะหนาวะปุอันติวะกะเทนะวะอันติปะเทนะ ยะตุอัมปิจันตาวะเอเออิอังกุหาญานาวะหุมามาหุมาหุมาจะเทยิงกูโหอมังตุยเหียงยังตังบุงบะ ปุงใจจิงกุงปังจังปังกุงไปอยู่หุมังตุงตังมังเตยิงหีนังอุอะอังจิงกุงปังปังจะติงหีนังวา ยามบุมหางใจใหญ่น้ำไปบุมตุมใจอยู่ใจอยู่กุมห้างใจอิโนมังกัจจานิมังกุอาพุทธาติสังเตโยอโมกเต ยะนะโมทันทีกังกุอนิวากังขายะปะพโยปังติโยอภุเทนังปุรนังปะยิยาตังปะปนาวาอิวะคังโย นะโมตังโคอมปิสังกปะปิสังยะนะมะมะมะอันติโสโรโดวติสังยะ นะอุกาตะตันทาดีหินังกะอปาลาสีนังปปัจจาดาอันวติตารานาเมนังสุจตปังจาโรมาอันจาโรยตันนังกะอัมปทายโย นะโมตันทานะอังกะปูสียกะปูสียกะโนนังบะอันตรังพุทธาเยอิปิโสวะกะปุกันหิโยกุกุกังกังตุปาเยงกังโน เปิ้นยะทันทีจันตังคุปะตีดังลึกเดือตัวจริงคุมคุมปังเจนทีอิงตังดงนังวะอีนังวะอุจุกุวะยะนังกุอปิโสกวาตถาอัมเปติตังจะปนาวะอันติปิกุโขตุนามาอันติปิโคยานาวะตเต กัจเจนังวะจัทะอังกปะหานบากาอันติปโรสุนังกปะอันจติปัญจตัมปัญเจตัมปัญจตนังบะอันติปิโคกานาวะจะ
ปากกาปากกา
วงกลมตัวท้ายตามตัวให้แน่นๆเด้อ
วงกลมตัวใดก็อาจารย์ครับ
สองตัวท้ายสามตัว
สองตัวท้ายสามตัว462
เออ
วงกลม462คือตัวเน้นตัวนักจะเป็น462นะครับอาจารย์ครับ
462 8202นั่นเนาะ
อืม
462 82 02ตัวเน้นตัวนักคือ462
62
สามตัวเน้นๆมันบ่
สามตัวเน้นๆแล้วก็มาเน้น62
62 62
มี62อีกว่ะ
62ครับ
อ่ะตัดออกมา
62
ตัดมาอีก62
62
62
ปูคือหัวห่างห่าง
ครับ ครับแค่คือห้องหาเทีย
มันคักแท้เลยว่า
คักแท้บ่ปู
คักแท้
คักแท้ว่าซั่น
คักแท้ครับ
คักแท้คักแท้
62
แม่นบ่
62ตัวเน้นๆว่าซั่น
ขีดเส้นใต้
62 ของผมเนี่ย
62วงกลมไว้ว่าซั่นอาจารย์ว่า
วงกลม62เลย
ครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขของ พระอาจารย์สายเขมรนะครับ ตัวเน้นตัวนั้นก็คือ462ครับ เน้น62บนนะครับ8202เน้นล่างนะครับพี่น้อง FC ครับเน้นล่างครับ พี่น้อง ให้วิเคราะห์ให้ดีๆเด้อครับก่อนที่สิลงทุนนะครับอันนี้คือตัวเลขของพระอาจารย์สายเขมร โค้งสุดท้ายครับในวันปีใหม่ไทยครับพี่น้อง ให้พี่น้องไปวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมกาถ่ายคลิปเด้อโค้งสุดท้ายของปูสายเขมรครับ762 862นี่คือตัวเน้นตัวนักเน้นที่สุดเลยครับพี่น้อง ถ้าซื้อได้ซื้อเลยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดเบิ่งอยู่ถ้าซื้อได้ก็ซื้อเลยครับบางที่เขาอาจจะโชคดีใส่ปีใหม่เนี่ยครับเพราะว่า ผู้เพิ่นเน้นที่สุดเลยครับ762 862นี่แหละครับลองเบิ่งครับ ขอให้พี่ให้น้องเขาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับ ปีใหม่ไทยนะครับให้รวยๆแห้งๆครับเงินไหลกองทองไหลมาครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ